อืม บ่เดี๋ยวลองเสลียบเบิ่งกันนะพี่น้องเด้อ สิโหดซ้ำใดเป็นใด มาพี่น้อง เดือดก็หวานดีเลยพี่น้อง เอากราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านครับสุผู้สุคนเช่นเคยได้พี่น้องเด้อพี่น้องทางไกลพี่น้องทางไกลต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดีคือเก่าได้พี่น้องเด้อสุหม่องสุบอนสุเกียรติสุมุมเนาะพี่น้องเนาะ กะมาพบมาพ้อกันคือแล้วครับกับบ่าวแดกได้อพี่น้องเด้อบ่าวแดกมาแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวแดกได้เนื้อกินมาฝากพี่ตอนน้องกะ ตับยอนพี่น้อง ตับยอนเด้อพี่น้องเด้อพุ่นนะบ่าวแดกสิมากินซอยจุตับมื้อนี้พี่น้องเด้อมาลองเบิ่งมาลองเอากันเลยบ่ลองแล้วเอาแท้ละเอาก่อนอื่นก่อนได้กะ ขออนุญาตเตือนน้ำยาก่อนพี่น้องเด้อ ส่งคร่าวๆ อืมเพิ่นหาเรื่องนะเพิ่นหาเรื่องดื่มพี่น้อง มันแดดลมลงตกแล้วก็จัดไปตัวพี่น้องเนาะ มาพี่น้องเด้อ เพราะเป็นกระใส คือเก่าได้อพี่น้องเด้อสารคามน้ำบ่ตองเนาะเดี๋ยวเก็บทองมันนี่มีตับยอน อันนี้ก็คือ ดีพี่น้องเด้อผมจะมา จุ่มดีจุ่มเกียวใส่เลือดสดเลือดบ่นี่เฮ็ดใหม่ลองเบิ่ง เฮ็ดกินให้พี่น้องเบิ่งกันนะสดเลือดเบิ่งกันนะเอามาพี่น้องมาลุยเลยเนาะ บางคนก็ว่าคือบ่ซอยมาแต่ในบ้านบ่ครับพี่น้องอยากซอยให้พี่น้องเบิ่ง เล็กๆใหม่คือเก่าแล้วสไตล์บ่าวแดก อืม ตับยอนพี่น้อง อืม ตับงามคักซะพี่น้องเด้อ ใหม่ๆ สดๆ มามา โอ้ ตอนค่ำตาโตเลยพี่น้องพุ่นนะ โอ้โหโอ้มาพี่น้องมาอยากแล้ว อืม จังมาก่อนปัจจุบันใหญ่โพด มาพี่น้องมา แก้วบ่าวแดกก็อยู่ทั้งผีเด้อพี่น้องเฮ็ดมาเรียบร้อย แต่ว่าที่เนี่ยเนี่ยแหละ มีดีนำ คนมีดีพี่น้องมื้อนี้นี่นี่ ใส่ดีจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนี่นี่ อืม พี่น้องเบิ่งกันนะดีพี่น้อง เขียวหยงเลยดีผม โอ้ มาพี่น้องมา หวานจ่วยพี่น้องอืม สุดยอดสุดยอด อืมพี่น้อง เจียวกะคัก ขมลำลำ ดีขนาด อืม อืม พี่น้อง ตับเบาเดี๋ยวก็เสียบคักเลยมือเนี่ย สดดีน้ำพี่น้องพี่น้อง มันขม อืม มันขมยางเดาเลยมือนี่โอ้ยน้องคือบ่อยู่แถวน้องพี่น้อง อืม มันคือบ่อยู่พี่น้องมันคือไหลออกจากซ่อนเบ้าแดกเอา เป็นอย่างที่จังสี่บ่ คำใหญ่ๆพี่น้อง อืม บ่เดี๋ยวลองเสียบเบิ่งกันนะพี่น้องเด้อ สิโหดซ้ำใดเป็นใด มาพี่น้อง เดือดก็หวานดีเลยพี่น้อง ปาดปาด เสียบคักเสียบคัก อืม ปาดตัวส่วนเหลี่ยมให้พี่น้องคือเขาทาแท้ กลมกลมแท้ อืมพี่น้อง ผม <coughs> เอามามาไว้ก่อนพี่น้องเด้อ มาตับก่อนมาตับก่อน เอามามาตับไปก่อนพี่น้องขมเอามันดีขนาด อืม โอ้โหพี่น้อง เนี่ย สดใสจะดีครับโอเคนะพี่น้องเบิ่งกันนะ แซ่บ ขมอำลำขมขมมันหวานโอ้ ตามด้วยนี่พี่น้องอืม น้องเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ผมว่ามันคักจะได้บ่นี่ สดเลียดไหม พี่น้อง โอ้โห อืม หาบักนี่ก่อนพี่น้องมันเนื้อจำนวนแก่ๆ แก่บ่เนี่ย อืม ซื้อกับแม่ค้าอ่อนเบิดอ่อนเบิดอ่อนเบิดแล้วว่า เสียแล้วล่ะอ่อนเบิด บ่มีเมื่อแก่อ่อนเบิดเป็นว่า พี่น้อง คือมาโซผ้าเลยพี่น้อง ดีย่อยปกๆ อืม อืมพี่น้อง โอ้คักขนาดพี่น้อง แมงวันมาแล้วแมงวันมาแล้ว ก็ดังดีแต่แมงวันไหมพี่น้อง เอามามาเพียพี่น้อง โอ้ยมามาดี หวานขมกลุ่มกลม รับประทานง่าย อืม สำพอมันกินเบิดบานเบิดเมืองอะไรพี่น้องเนาะมันหวาน ตับไหม หวานเผ็ดขม เข้ากัน อืม ปลาสุดเลยไหมพี่น้องครับจ้ะ เนี่ย หวานดีขนาดพี่น้องเลียด ยังในบักแตงบ่ อืม เสียบตัวละพี่น้องเนาะ ก้อยตับคือคักว่าพี่น้องเด้อก้อยเราเลียดไหม เดี๋ยวสักมือหนึ่งคือเก่าละ สักวันหนึ่ง ฉันจะกลับมา มาก่อน มาดีไปพี่น้อง ดีนี่ขมอำลำดีขนาดพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องบางคนก็บ่เห็นแล้วดีแล้วเป็นเลย อืม คักขนาดพี่น้อง อืม หาโดยอ่อนก่อนพี่น้อง โอ้แม่ค้านี่แน่นอนแท้วะ เราบ่ผิดดอกพี่น้องเพิ่นก็บ่ถือแล้วล่ะ น้อยอ่อนเบิดละว่าพี่น้อง <laughs> บ่ได้ก็จัดเลยน้อยอ่อนเบิด แต่ว่า บ่ได้กินในมันได้ก็เป็นยาได้เรื่องเด้อมากอันนี้ มันเป็นยาในมันก็ได้ อืม อืม เบ้อคักขนาดพี่น้องเด้อ มาลองกับนี่กันกันนะฮะ นี่ มาลองเบิ่งกันนะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งกันนะ บ่มีคำบอกพี่น้อง บ่อยากพลาด เอาพี่น้องพอละ กินเพื่อสังเขป เดี๋ยวหน่อยนึงพี่น้องเด้อ เดี๋ยวซ้ำนี่นะบ่าวแดกกินบ่เบิดดอกพี่น้องเด้อบ่าวแดกสิก้อยกินมาแรงนี่แหละ ก้อยร้อยเหรียญที่เรียนนี่แหละกินข้าวแรงได้พี่น้องอันนี้มันอันนี้มากินออเดอร์ไปเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งว่า จูตับมันแสบอันนี้บ่าวแดกก็สิเหลือน้อยมันอิ่มเนาะพี่น้องเนาะอย่าฝืนกันต่อผมซื้อมาโลเครื่องโลพี่น้อง เครื่องโลเกือบเก็ด หกเก็ดขีดพี่น้องเพิ่นขายบ่าวแดกเพิ่นว่า ไปลองเบิ่งเอาเอาเนาะพี่น้องเนาะเอาละซ้ำนี่ละ สำหรับคลิปนี้ก็จะพอซ้ำนี่แหละครับ ขั้นกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพพูดจะบ่เหมาะสมอะไรก็ขอโทษขออภัยได้เพียงเด้อหันมาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์บ่าวแดกนั่นเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจในการเชียร์คลิปต่อไปเนาะเพียงเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวแดกขอตัวลาไปก่อนมื้ออื่นมื้อจะยังสุกินกระถาเบิ่งเนาะเพียงเนาะสำหรับ คลิปนี้ซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับ จุตับนี่สุดยอดพี่น้อง